ฉันมีความสุขขึ้นในทุกสถานการณ์ของชีวิต ฉันรวยขึ้นในทุกสถานการณ์ของโลก ฉันได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอยู่เป็นประจำ เงินทอง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความโชคดี เข้าสู่ชีวิตฉันเสมอ ฉันสามารถนำไอเดียพันล้านและพรสวรรค์อันเลอค่ามาใช้เพื่อให้ได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ จักรวาลส่งโอกาสที่ดีมาให้ฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่โชคดีในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ฉันขอขอบคุณเงินที่ตามหาฉันจนเจอ ฉันขอขอบคุณเงินจากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงินที่ค้นหาฉันจนเจอ ฉันมีความสุขขึ้นในทุกสถานการณ์ของชีวิต ฉันรวยขึ้นในทุกสถานการณ์ของชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินพันล้านของฉัน ที่หาทางกลับมาหาฉันอยู่เสมอ ไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันยังคงมีความมั่นคงอยู่เสมอ เพราะฉันรู้ว่าสถานการณ์ภายนอกไม่มีผลต่อสถานการณ์ชีวิตของฉันเลย เพราะว่าฉันมีความมั่นคงจากสภาวะจิตภายในของฉัน เลยทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฉันดีเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความเชื่อมั่นและศรัทธาเต็มหัวใจ ว่าทุกสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปนั้น ล้วนเต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนาดี อยากจะเห็นผู้อื่นมีความสุข อยากจะเห็นผู้อื่นได้รับแต่สิ่งดีๆ อยากจะให้ผู้อื่นได้รับความสำเร็จและร่ำรวย อยากให้ผู้อื่นได้อยู่กับคนที่เขารัก อยากให้ผู้อื่นได้อยู่ในพื้นที่ที่เขามีความสุข นั่นคือสิ่งที่ฉันส่งออกไปจากตัวของฉัน ฉันทำงานทุกงานด้วยความตั้งใจ ฉันคิด ฉันพูด และฉันทำ อย่างคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันเลือกอยู่ในพื้นที่ที่จักรวาลอันมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์เสมอ ฉันมีสภาวะการเงินที่ไหลคล่องตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ฉันมีไอเดียดีๆในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุนจากคนที่ฉันรักเสมอ ฉันได้พบคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู และมีจิตไมตรีเอื้อเฟื้อต่อฉันเสมอ ขอบคุณความไว้วางใจของทุกคนที่มอบให้แก่ฉัน ขอบคุณโอกาสดีๆที่ฉันได้พบในทุกๆวัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่นำทาง นำพาฉันไปสู่พื้นที่อันมั่งคั่งเสมอ ขอบคุณที่ฉันได้ดึงไอเดียพันล้านออกมาทำได้อย่างสำเร็จ ขอบคุณพรสวรรค์อันเลอค่าในตัวฉัน ที่สามารถสร้างไอเดียพันล้านให้ปรากฏจริงเป็นรูปธรรมทางโลก ขอบคุณความรักที่เงินมอบให้ฉัน เงินรักฉัน เงินสนับสนุนฉัน เงินชอบฉัน เงินรู้สึกดีกับฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวันสม่ำเสมอตลอดชีวิต และฉันรักเงิน ใช้เงิน อยู่กับเงิน ลงทุนปลูกเมล็ดเงินไปในทางที่อุดมสมบูรณ์ เสริมคุณค่าให้เงินได้อย่างสูงสุด ทั้งตัวฉันเองและสังคม ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ฉันร่ำรวยขึ้นทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอบคุณความสนุกสนานเบิกบานในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง จากหลายช่องทาง ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณในความซาบซึ้งใจ ขอบคุณสุดหัวใจ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ